ในวิดีโอที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับ definite กับ indefinite articles กันใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน EvA VTutor ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน article สุดท้ายคือ zero articles กันนะคะ โอเค let's begin. เวลาเราจะใช้ a an the นะคะ เราก็จะใช้กับสิ่งที่เป็นทั่วไปนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่เจาะจงค่ะ แต่ zero articles อะค่ะ จะไม่ใช้ a an the เลยค่ะ เราส่วนมากจะใช้เกี่ยวกับคอนเซปต์ที่เป็นทั่วไปนะคะ หรือว่าเป็น noun ที่เป็น plural หรือว่ามากกว่า noun ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็น uncountable noun noun ที่ไม่สามารถนับได้ค่ะ ถ้าเกิดประโยคนั้นเป็นประโยคที่เราจะใช้ในแบบทั่ว ๆ ไปนะคะ และ noun ที่เราจะใช้จะมีมากกว่าตัวเดียว เราก็จะใช้ no articles นะคะ อย่างเช่น Dogs are loyal animals. หมาเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ค่ะ เราจะไม่ใช้ the dogs นะคะ เราจะใช้แค่ dogs เราก็จะใช้กับ uncountable nouns หรือ noun ที่ไม่สามารถที่จะนับได้ สิ่งเหล่านั้นเราจะพูดเป็นทั่วไปนะคะ อย่างเช่น Water is essential for life. น้ำนั้นสำคัญมากต่อชีวิต Zero article เราก็จะใช้เกี่ยวกับชื่อของประเทศ ของเมือง หรือว่าภาษาก็ได้นะคะ Singapore is my second home. เราจะใช้สำหรับ proper nouns นะคะ หรือว่าชื่อของคนค่ะ I met Lisa yesterday. เมื่อวานนี้ได้เจอ Lisa Lisa คือ proper noun จะไม่ใช้เป็น a an the นะคะ เมื่อเราเรียน สาม อย่างเรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูว่า สาม อย่างนี้ไม่เหมือนกันยังไงค่ะสำหรับ indefinite article เราจะใช้เป็น I want to buy a pair of headphones. เราก็จะใช้เป็นว่าเราอยากจะซื้อหูฟังนะคะ ต่อไปเป็น definite article. The headphones you recommended are amazing. Headphones นั้นน่ะที่คุณแนะนำให้ฉัน สุดยอดมากเลยค่ะสำหรับ no articles เราก็จะพูดเป็นสิ่งที่ทั่วไปนะคะ อย่างเช่น Headphones are essential for good sound quality. การที่ใช้ headphones อะค่ะ มันสำคัญมากสำหรับการที่เราจะรู้ว่า quality เสียงนี้ดีขนาดไหน โอเค that's all for today. ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่มาชมคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการใช้ articles ทั้งหลายได้มากขึ้นแล้วนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย.